สิได้เมื่อแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ต้าสิได้ลาแล้วเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง พอแหละหลังวันศิลพอแหละเฮาจังสิได้มาขุดใหม่ หาอยู่หากินเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย นี่ก็พอแล้วแรงมื้ออื่น มื้อนี้ก็มื้ออื่นคือสิ กุ้มเมื่อป่นกิน แกงกิน สบายดีสุขุสุขคนเด้อพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้สาวคิดนะเด้อพี่น้อง สบายดีพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องบายบายไปแล้ว กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อจ้า พี่น้องสุขุสุขคนเนาะพี่น้องสุหมองสุบอน บ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลเด้อ ทุกทั่วโลกเนาะมันยินดีรับชมช่องของแม่ต้าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้า ยามแรงๆ แม่ต้าก็พาลูกสาวเข้าป่าขุดจิโลพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน มื้ออื่นก็วันพระใหญ่ เฮาก็สิบ่ได้หา ก็สิได้หยุดพัก ก็เลยพาลูกมาหา ขุดจิโล มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไผว่างมาขุดจิโลน้ำเด้อ ขุดจิโลน้ำสาวๆเด้อ นี่คุยอยู่หน่อย ฮะ ที่เราออกข้าง คันบ่มีก็จังไปดอน ฮะ มันจะไปตอกพี่มาข้าง มาข้างนี่บ่มีแล้วไปดอนข้างทางนะ สาวมาคุจิโร่ ได้หลายโตแล้ว
จาก
จาก
เดี๋ยวแต่ลายเลย
ฮะ ปะโถสะ บ่สามมองแม่บ่จักขนาด ปะโถใหญ่แท้ ก็จะเอาขุดเด่น ก็จะเอามาขุดคือกัน มองมันแปลน อ้ามองเขาจะเอาเก็บเห็ดปวกเด่น
อืม บอกให้ฉันบอก
ใช่ ขุด นี่นี่นี่คุยนี่ นี่ เห็นบ่ หูออกนี่นี่ เออ ขุดลองดู เห็นบ่ เห็นบ่ บ่เห็นหูบ่ ขุดเหงามันออกแล้วนะคันเห็นนะ เห็นบ่ มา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 ขุดจีรอน้ำผู้สาวเด้อ
อืม
สาวบ้านป่า ขุดจีรอ
บ่มี
มากินแรงฮะ
บ่มี แม่นเคยที่เราอยู่บ่
อ่ะบ่แม่นบ่นี่นี่คุยนี่ดิ คุยนี่ก็บ่แม่นบ่จ๊ะ
เนี่ยอันเดียวกันมาจากตัวนี้
โอ้ รู้สึกเขาเลยไปไกลเลย
นี่
บ่แม่น บ่จะคุย นี่คุยนะอืม
มันเขาก็เพจ
อืมห้อยเขาเก็บแต่ตอนนะคุณ ตอนมันออกหลายๆ มาเด้อมาเด้อ ใครว่าง มาขุดซอยเด้อ สิแบ่งให้ดอก แบ่งของน้องขีดดอกให้ คิดได้หลายไปเด้อ
จะให้ปวกอะไร
ฮะ
หาดอกเก้งปวกอะไร
เออนี่นี่คุณ อ่าคุณจีรออยู่โคกพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน หารุ่นหาส้มมานหรือบ่มานไผสิได้หลายสองแม่ลูกเนี่ยนะแข่งกันเลย หน้าเข้าเจ้าดอก แต่คอเจ้าของเข้าเจ้าก็แล้วขุดกันดิ ขุดเลยว่าจ้ะ คำแล้วนี่จ้ะ เครื่องของบ้านน้องคิด ฮะ
จักเลย
ฮะ
จักเลย
ยังไม่จักเลย ยังถึงแล้วนะ
คากอเผ็ด
ฮะ
คากอเผ็ด
ข้าก็เพก หูมันเขาเป็นหัน
อืม หูก็เป็น
ข้าก็เพก มาเดินมาเดินผู้บ่าวมาคุดซอยแน่ หูจิหล่อข้าก็เพกเลย
ไปทางไหน
ฮะ
ไปทางไหน
เจ้าก็ตั้งได้ หมูคานกับปัญญัง
ไปทางไหน
แน่จิหล่อเขาต่อเพกเลยหาบ่เห็นเลย
นี่
แน่
พอขาดบ่
นะ น่ะ ความพยายามมันเนื้อความสำเร็จ ได้มาอีกแล้ว
ไปมา กระโชกไล่เขาตัวเพกไปนะ
<laughs> ต่อเพกไปนำต่อหนึ่ง เอามาพูดคุยเนี่ยก่อนจากสิเมื่อได้บานในคำเลยจังมาเบิ่งจิหล่อน้ำกันอีก ให้หลายๆมาเศร้าอีก
เดี๋ยวประมาณซาตู อืม ต่อมาเป็นอุปสรรค น่ะนี่แม่ แป้ๆเนี่ย นี่
อย่างกายคอยอย่างกายจะอย่างกาย
มันบอกเป็นควาย เขาขุดเอากระลายควายเลยแบบเนี้ย พู
ความหมู
ไผมาล้ำก็คือบ่มีเลยนะ
ว่าบ่อยากให้ล่ำเท่าใด
กลับมานี่จากหอบเลย หอบแรกก็มานี่ หอบสุดท้ายก็มานี่
อืมยังเห็น
อืม ขนาดขุดต้นน่ะซองขางทั้งกลางพันยังมีขวย
อะไร หมดเข้าไปยัง ครับพ่อขาดเข้าไปในแล้ว สุดท้ายก็จะเห็นหู โอ้ย
บ่เห็นหู
จับตัวอีกแต่เห็นหู
มาต่อตัวนี้
เป็นไง ต้องห่วง แฟน
อืม
อ้าวเถอะ ต้องห่วงบ่คือเลิกแท้
เลย
ไม่ต้องห่วงเลยสิ นิดนิดนึงเถอะ เด้
อือหือ อืม
ตัวว่าไง ที่รอเรา เราตัวอยู่ได้
อืม
เลย รอเอาจัก
เออ
คิดได้ให้ได้บุคคลร้อย
จัก
ต้องคอยนะประมาณร้อย ร้อยตายไปแล้ว เติบหนึ่งเด้อนี่เด้อ
อ่ะ
เอา ปากกา
ตามของนั่นแหละ
อืม ประมาณห้าสิบ โอ้โอ้
เออเออ
เอ้ไปแล้วไปแล้ว โอเคประมาณห้าสิบผมจ้างสี่สิบห้าสิบ กุมปากแล้ว
อืม
ข่อยเหาะ ข่อยซ้ำคิดว่ายากอันนี้
<laughs> เดี๋ยวได้แต่ลายตามของฮะเลย ผู้
ของก็คงใหญ่
โอ้ย
ต้องห่วง กินแรงกับมืออื่น
งานนี้ไม่ต้องห่วงแม่ตาเก็บเรียบ
เก็บเรียบ
แม่น
หกหรือแป้นผสนหมุนที่เรียบ
เฮ้
มันอยู่แป้นมันเบียกคอยมีนักเลยค่ะ
อืม
ต้องมีอยู่หกเลย เขาจะงัวเขาจะคือมางัว
จะ ลงมาบ่
โอ้เห็ดออกถึงไปถึงมาขาขาด
เฮ็ดหยัง
เห็ดดิน
<laughs>
ขาขาดออกเลยปะ เมื่อ พากันเมื่อแล้ว บ้านงัวก็จะเอาอึดหมองกิน นะ อิบลุยอิลี โคกมันกว้าง งัวห้าร้อย ไม่ได้มีโคกปล่อยขึ้นแล้วนี่ มีโคกปล่อยแน่นี่ว่ะ พอเลี้ยงหดซาสามสิบไปแล้ว สิพากันเลาะเมื่อละได้ ค่ำแล้วนี่ก็หาโมง สิบเจ็ดนาฬิกา กว่าๆแล้ว โอ้แมนบ่ต้องคิดนะควร ดูดู แมนบ่ บ่แมน โอ้ย เมื่อย อ้าวโถ ยังคิดยังให้ปีนต้นหมักตาลอยู่ เอาไว้แล้ว
ตั้นตลอดนี่นะคะไปเห็น